โอ้พี่น้อง งานเขาครับผม ลม หัวกุด พัดตุงมาพี่น้องเอ้ย เป็นหยังวะเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ตายบ่เนาะครับเนาะ โอ้ไม้พยุงข่อย ลมเมาหันครับพี่น้องมันพัดมาปุ๊บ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  พูนครับผม จูดขยะ เบิ่งมึงว่าหายแล้วพี่น้องลมหัวกุด โอ้เหี้ยมากเลย อย่าตายเด้ออย่าตายเด้อ ต้นสัก โบนาจะเป็นหยังครับผม โอ้หนาฝนนะครับพี่น้องเอ้ย ลมพัดมาปุ๊บเอาเลยเนาะครับเนาะ ขนาดหนาฝนนี่ แรงจนหอเดือน10แล้วครับผม พัดมาถือซื้อกับใหม่เลยครับผม ว่าน่าจะเป็นอย่างน่าผมว่า น้ำก็บ่มีครับผม ที่เคยเห็นมา บ่ตายหน้าครับผม ยังอยู่ ที่ไฟล่ามทงมาแต่ก่อนปี2 ปีที่แล้วครับผม ต้นไม้พยุงซ้ำนี่แหละบ่ตาย เข้าป่าเนน้ำหวยยังมันมีอยู่ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง แรงสุดแรงปานใดพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่า น้ำห้วย โอ้ ยังว่า พอตัดต้นโกออกต้นใหม่ข้างๆงามเลยครับผมบกเผาที่งามแห้งครับเห็นบ่พี่น้อง มันต่างกันได้ครับผมบกเผานี่คันถือห่มจากต้นไม้ใหญ่นี่บ่งามครับเห็นบ่งามเริ่มงามหมดแล้วครับผมเห็นบ่ คือนะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องทักทายกันยามแลงกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับผมครับผม โอ้ มื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลายอย่างครับผม ตัดไม้ไผ่ออกสี่แยกไม้ไผ่แล้วก็ ดูแลกบดูแลหมานะครับผมเลี้ยงหมา เลี้ยงกบวงบอครับพี่น้องยังว่าได้ทายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมจะได้กับเฮาก็คอยเบิ่งกันเนาะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะ แต่ รีวิวยางเบิ่งข้าง แถวๆนี้เนาะครับ โอ้ คืออยู่ดอกพี่น้องเนาะพอได้อยู่พอได้อยู่ ปุ๋ย สุดท้ายก็ต้องหันมาที่เดิมมาจุดเดิมครับผม จุดเดิม จุดเดิมหมายความว่าจะไงพี่น้อง จุดเดิมหมายความว่า อันใดที่อยู่ในสวนเราต้องหามาขายให้มีรายได้ครับผม เพราะว่า รายได้ มันก็ลอยหลอแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่าใช้จ่ายมันหลายกว่าครับผม ค่าใช้จ่ายเยอะมาก กระเทือนจูดแล้วก็ จูดมันซะเลยพ่อครับผมมันหกครับจะได้กับบ่ตายดอก เราจูดไฟไว้ผู้เฒ่า มันปิวถุงยางปิวไปแล้ววันๆแล้วครับ รายได้นี่ครับผมโอ้ยหดหายครับผม ประเทศนอกก็พากันหนีหมดแล้วครับจังญี่ปุ่นก็ย้ายฐานทัพไปผลิตอยู่เวียดนาม เฮ็ดกันแนวพี่น้อง การทำมาค้าขายกับฝืดเครื่องเงียบ หาย ขี่หดตดหายไปหมดครับผม เงินแต่ละบาทนี่ก็โอ้หายากยากครับผม ใส่ใจแต่ละอย่างนี่โอ้ สุดๆครับผม บ้านเมืองเฮานี่จะมีโอกาสเจริญ มีโอกาสเปลี่ยนนายกคนใหม่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าจะได้ก็ต้องมีโอกาสเปลี่ยนแหละครับผมเพราะว่าเงิน ขี้คร้านเว้าเรื่องการเมืองครับผม คันแม่น มันเป็นประชาธิปไตยนี่อยากเว้าอยู่ครับผมหันเว้าอยู่ โอ้ไฟไหม้ครับผม แรงก็แรงครับผม เป็นจังไดครับพี่น้องครับผมทางอื่นมันแรงคือกันกับทาง สุรินทร์บ่ครับผม โอ้ยตกมาก็แต่น้ำห้วยมันบ่มีนะมันบ่พอสิอมน้ำอมหยังเนาะครับเนาะ คันน้ำห้วยมันอม เธอได้จูดแล้วก็จูดไปโลดครับ ทำความสะอาดไปเลย มันบ่ตายดอกมันแน่แล้วล่ะ หกหลายก็ดูแลพอดีครับ ต้นไม้ก็จะได้งามนำ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ทำลายธรรมชาติได้ครับผม จูดพอได้มัน สะอาดสว่างไสวนะครับ ไปเห็นหม่องนั้นผมไปสอบถามแล้ว ที่เราไอ้ที่ผมว่าแต่ผู้อื่นจูดนั่น ไอ้ไม้ไอ้นี่นะครับผม ไม้มะค่าโมง มันป่ง มันละป่งงามงามครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง เขียวงาม ครับพี่น้อง จะได้กะอย่าว่ากันนะครับผม เพราะว่ามันเห็นตัวอย่างอะนะครับผม มันเห็นตัวอย่างแล้ว บ่มีตายครับ